และตอนนี้นะคะพลอยก็ได้อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะระหว่างรอแพมอาบน้ำอยู่เนี่ยเดี๋ยวพลอยจะเข้าไปโชว์ฝีมือในครัวหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่อีทพลอยได้ข่าวว่าเมนูขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือยำดอกอัญชันใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันนี้พลอยจะขอลงมือช่วยหน่อยนะคะ เริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มจากน้ำมะนาวใส่ก่อน
โอเคค่ะเริ่มอย่างแรกนะคะใส่น้ำมะนาวก่อนนะคะตามด้วย
ค่ะตามด้วยหอมแดง
หอมแดงค่ะ
แล้วก็พริกนะคะ
พริกค่ะ
ตามด้วยพริกเผาค่ะ
พริกเผาค่ะ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลนะคะ ใส่นมนะคะอันนี้เป็นนมข้นจืดนะคะอันนี้คือเป็นกุ้งแล้วก็หมูที่สุกแล้วหรือเปล่าคะ
สุกแล้วค่ะ
สุกแล้วนะคะ น้ำยำของดอกอัญชันนะคะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปนะคะก็คืออันนี้เป็นดอกอัญชันสดนะคะที่ล้างสะอาดแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วจากนั้นต้องทำอะไรคะคุณ
ชุบแป้งค่ะ
ค่ะแล้วก็คลุกให้เขาเข้ากัน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็พอเสร็จแล้วก็ไป
ทอดค่ะ
ทอดแค่นั้นเองโอเคค่ะ แพมนี่ไงพลอยทำเสร็จแล้วยำดอกอัญชันของพลอย
โอ้โห
นี่น่าทานหรือเปล่า
น่ากินมาก
แพมเคยทานหรือเปล่ายำดอกอัญชันแบบนี้
ไม่เคยเลย แต่ว่าแพมก็เตรียมอาหารไว้เต็มโต๊ะเลยนะให้พลอย
นี่ หุยของแพมก็มีเหมือนกันอะไรบ้างอะแพม
แต่ว่าไม่ได้ทำเองนะ
โอเคไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs> แต่ว่าก็น่ากินเหมือนกันเงี้ย
<laughs> โอเค ได้เลย
Down on Bowery, they lose their ball eyes and their lip mouths in the night. And stumbling through the street, they say, "Sir, do you got a light?" And if you do, then you're my friend. And if you don't, then you're my foe.
ชิมเลยนะ
มา
แล้วบอกด้วยนะว่าอร่อยหรือเปล่า
ไม่อร่อย เอ้ยยัง
เฮ้ยยังไม่ได้ชิมเลย
Ne me quittez pas, mon cher, ne me quittez pas.
ใช้ได้ไหมเอ่ยเห็นไหมบอกแล้วพลอยสักอย่างต้องอร่อยอยู่แล้วแหละ
อร่อยอ่ะ อร่อยสุด เขาว่าขึ้นมาจากน้ำแล้วแหละมันเลยหิว
เฮ้ยไม่ใช่สิเพราะว่าพลอยทำต่างหากล่ะ
<laughs> อ๋อ
Ah, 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 ne me quittez pas, mon cher, ne me quittez pas.
น้ำมาสนุกไหม
สนุกมากอะแพมอยากมาอีกเลยอะติดใจ
ชอบอันไหนมากสุด
ชอบตอนที่แบบตอนที่200 เมตรก็สนุกนะไม่ก็ตอนที่2 เมตรลงมาแบบเฮ้ยเสียวมากแพมเคยเล่นล่องแก่งมาก่อนไหม
เคยเล่นแต่ว่าไม่
ไม่สนุกเท่านี้หรอ
เคยเจอโหดขนาดนี้ คุณผู้ชมคะ ความเป็นเชฟนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่เรียบร้อย ปราณีตถูกปะ
ใช่อุ้ยจะพูดเรื่องอะไรเนี่ยแพม
<laughs> ทำไมรู้ไหมคะ อยู่บนเรือค่ะแล้วคือเราก็แบบกลัวอยู่ของเราหันหลังไป นางนั่งพับเพียบค่ะ
<laughs> ไม่ได้ขนาดนั้น
คือแบบเฮ้ยเธอชอบเพียบทำไม
<laughs> คุณผู้ชมอย่าไปเชื่อแพมนะคะเพราะไม่ได้นั่งเรียบร้อยขนาดนั้นค่ะ
คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เป็นแบบนั้นเลยค่ะ
<laughs>
พี่จิ๊บอ่ะมาว่า
โอ้โหพี่จิ๊บก็พาใหญ่เลยพี่จิ๊บเขาแบบว่า สนุกมากๆเนี่ยเลยเขาต้อง enjoy มาก เมื่อกี้แบบถามว่าพี่จิ๊บเปลี่ยนไหมพี่จิ๊บบอกไม่เป็นไรพี่จิ๊บไหว
อึดมาก ป่านนี้นะไม่รู้ว่ากระดูกกระดงกระเดี่ยวเป็นยังไงบ้างนะคะอายุอนาเนี่ยก็มากแล้วนางนั่งกินข้าวอยู่ฝั่งนู้นค่ะคุณผู้ชม
ยังไหวอยู่ค่ะพี่จิ๊บ
ไหวหรือเปล่า
<laughs>
พวกเราก็สนุกนะถ้ามีโอกาสก็คงจะมาเล่นอีกแหละ
ใช่แล้วสนุกมากเลย แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
Damn all these beautiful girls. They only wanna do your dirt. They'll have you suicidal, suicidal when they say it's over.
ฮัลโหลค่ะพ่อ ตอนนี้กำลังทานข้าวอยู่ค่ะ สนุกมากเลยค่ะพ่อ อ๋อได้ค่ะพ่อ เอาเยอะไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะแพมว่าแต่จังหวัดตากมันไกลไหมอะ
ไปทำอะไรอ่ะ
คุณพ่อฝากซื้อกล้วยตากอะสิ
กล้วยตาก
ใช่ กล้วยตาก
ไปเดี๋ยวพาไปจังหวัดตาก
อ้าว
เอาก็กล้วยตากก็อยู่จังหวัดตากไงถ้ากล้วยพิษณุโลกก็กล้วยพิษณุโลก
เอาไปจริง โอเคโอเค ไป งั้นไปกันเลย
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปปะ
Couldn't last.